มันไม่ได้บอกว่าเด็กเล็กไม่สำคัญนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเน้นทำงานเรื่องเกี่ยวกับอนุชนโดยตรงมากขึ้น อนุชนสำคัญใช่ไหมคะ เขาเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต จะเด็กก็ไม่เด็ก จะโตก็ไม่โต จะเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นผู้ใหญ่ รู้สึกก็เป็นผู้ใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยที่เราจะมีเป้าหมายในการที่เราจะไปสอนพระคัมภีร์กับเขา ในการที่เขาจะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น เราอยากจะมีค่าย ในการที่เราจะ มีความสัมพันธ์กับเขา ลึกซึ้งมากขึ้น ใช่ไหมคะ เราอยากจะมีเราทำการสอนดนตรี เราให้คำปรึกษาในด้านปัญหาต่างๆ ที่เขามีปัญหา ที่เขารู้ว่าเมื่อเขามีปัญหา เขาไม่รู้จะวิ่งไปหาใคร อยากให้เขาวิ่งมาหาเรา เราอยู่ตรงนี้ เราต้องการประกาศตัวชัดเจนว่า ไม่ว่าเขาขาดใคร แต่เขาจะไม่ขาดเรา ใช่ไหมคะ นี่คือโครงการที่ 1 โครงการที่ 2 โครงการของ Single Parents Single Parent เนี่ย ใครที่เป็นพ่อแม่บ้างคะ แล้วใครที่มีลูกด้วย ว่าบางคนไม่มีพ่อ บางคนอาจจะแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกนะคะ โอเค <laughs> โอเค การดูแลลูกยากไหมคะ หรือว่าง่าย แค่เช้ามาโยนอาหารให้กิน เดี๋ยวก็เติบโตขึ้นมาเอง ใช่ไหมคะ เรารู้ว่าการมีลูกเนี่ย เด็กเป็นสิ่งที่สำคัญ เขาเป็นบุคคลที่สำคัญในชีวิตที่พระเจ้าประทานให้กับเราสำหรับครอบครัวที่แต่งงานแล้วมีลูก พวกเรารู้ใช่ไหมคะว่าเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่เขาเป็นพระพร ใช่ไหมคะ เขาเป็นพระพรในชีวิตของเราที่พระเจ้าประทานให้ หลายคนแต่งงานแล้วอยากจะมีลูกแต่ไม่มีโอกาสมี แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสมี แต่ณเวลานี้โครงการ Single Parent เนี่ย เราจะทำขึ้นสำหรับพ่อแม่ หรือผู้ปกครองที่จำเป็นต้องเลี้ยงดูลูกของตัวเองตามลำพัง ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา หลายครั้งเราไม่สามารถ ควบคุมสถานการณ์ในชีวิตของเราได้ใช่ไหมคะ เราแน่นอนเราไม่อยากให้ใครสักคนหนึ่งจากไปในชีวิตของเราเมื่อเราแต่งงานเมื่อเรามีลูก เราอยากจะเลี้ยงดูลูกด้วยกัน แต่ว่าเมื่อโอกาสนั้นมันหลุดลอยไป แล้วเราจำเป็นต้องเลี้ยงดูเขาตามลำพัง พี่น้องว่าง่ายหรือยากขึ้น ยากขึ้นนะคะ ใช่ไหมจาก2คนก็กลายเป็นเหลือคนเดียว เราจำเป็นต้องทำงาน รวมทั้งดูแลเขาด้วย ใช่ไหมคะ ทางคริสตจักรจึงมีเป้าหมายที่จะทำงานในส่วนนี้ในเรื่องของการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ปกครอง และให้คำแนะนำในการเลี้ยงดูบุตรหลาน เลี้ยงดูลูก โดยเฉพาะบุคคลที่ต้องเลี้ยงดูลูกตามลำพัง เราอยากจะมีส่วนร่วม ในการที่รู้ว่าคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนกัน คุณมีเราที่เราพร้อมจะช่วยเหลือ วิ่งเข้ามาหาเรา แล้วเราจะก้าวออกไป เราจะเดินไปด้วยกัน ใช่ไหมคะ เราเก็บ กิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและเด็ก หลายครั้งพ่อแม่ทำงาน ไม่มีเวลาให้ลูก เพราะว่าจำเป็นต้องหาเงิน ลูกจำเป็นต้องเรียน ลูกจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่าย ลูกจำเป็นต้องมีอาหารทาน ใช่ไหมคะ เราอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่แน่นแฟ้นขึ้น ใช่ไหมคะ สัมมนาเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตร ใช่ไหมคะเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน เพื่อที่เราจะมีส่วนช่วยเขามากขึ้น ถ้าวันนี้วันไหนเขายังไม่รู้จักพระเจ้า วันนี้อาจจะเป็นวันดีที่เราจะเปิดโอกาสให้เขาจะต้อนรับพระเยซู ใช่ไหมคะเราได้พรสองต่อนะ ที่เขาจะได้โอกาสรู้จักพระเยซูด้วย แล้วก็เขามีโอกาสที่จะได้รับการ มีแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยคำเขาจะสอนบุตรอย่างถูกต้องด้วยใช่ไหมคะพระคัมภีร์บอก ในโพรเวิร์บใช่ไหมคะสุภาษิตบทที่ 22 ใช่ไหมคะข้อที่ 6 บอกว่า ให้เราสั่งสอนบุตรในทางที่เขาควรจะเดินไปใช่ไหมคะเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พลาดจากทางของพระเจ้าเลย ถูกต้องไหมคะ ค่ะโครงการที่ 3 นะคะ โครงการที่ 3 คือโครงการบ้านของหนู หรือโครงการเด็กกำพร้า พี่น้องว่า ทำงานด้านนี้ยากไหม อันนี้เป็นโครงการในอนาคตนะคะ ที่เราคิดว่าเราจะเปิด เด็กกำพร้าเป็นว่ายากมากขึ้นกว่า2โครงการแรกอีก เด็กที่ขาดพ่อขาดแม่ เขาไม่รู้จะหันไปไหน เขาอาจจะเดินอยู่ข้างทางการเป็นโฮมเลส หรือใครเป็นใครสักคนหรือเป็นขโมย หรือไปทำอะไรสักอย่างที่ไม่ดี ใช่ไหมคะ ติดยาเสพติด ปัญหาของเด็กกำพร้าไม่ใช่ปัญหาเล็ก เป็นปัญหาที่ใหญ่มากในสังคม ในประเทศไทยเองก็ตาม หรือแม้ที่นี่ใช่ไหมคะ เราจึงอยากที่จะมีส่วนร่วม โดยการที่โครงการนี้เราอยากจะให้ ความรัก การเลี้ยงดูสำหรับเด็กที่ขาดผู้ปกครอง ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่ คริสตจักรอยากจะทำงานเป็นพ่อและแม่ให้กับเขา ให้เขารู้ว่า เขาไม่ขาดใคร การเรียนการสอนให้คำปรึกษาในการดำเนินชีวิต บนพื้นฐานของพระคัมภีร์ที่เขาควรจะได้รับรู้ เพราะถ้าเกิดเขาไม่มีโอกาสที่จะได้รับรู้สิ่งนี้จากพ่อแม่ของเขาคริสตจักรก็อยากจะเป็น มือเป็นเท้าเป็นหนทางเป็นทางสว่างให้กับเขา ที่เขาจะเดินต่อไป หรือแม้แต่การฝึกอบรมอาชีพในด้านต่างๆ ที่เขาจะเติบโตและนำไปใช้สิ่งเหล่านี้ไปใช้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือสังคมได้ ตามแต่เขาต้องการใช่ไหมคะซึ่งงานพวกนี้ไม่ง่ายนะคะ ใช่ไหมคะ เป็นงานที่ค่อนข้างยากและหนักโครงการที่ 4 ค่ะ โครงการผู้สูงอายุ อันนี้เป็นโครงการในอนาคตเหมือนกัน นะคะ โดยการจัดหาที่พักอาศัย ให้กับผู้สูงอายุในราคาที่เหมาะสม เราไม่ขูดเลือดขูดเนื้อใช่ไหมคะ ซึ่งการที่ทำไมเราจึงต้องมี ให้มีการจ่ายราคา เพราะบางครั้งเราอาจจะจำเป็นต้องนำเงินส่วนนี้เพื่อพัฒนาพื้นที่มาปรับปรุงงานที่มีอยู่ใช่ไหมคะ แต่เราอาจจะในอนาคตเปิ้ลยังไม่รู้ว่าโครงการนี้เราจะมีนโยบาย เด่นชัดลงไปยังไงบ้าง แต่เปิ้ลเชื่อว่าเราทำงานทั้งหมดนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ support ไม่ใช่ต้องการหาผลประโยชน์ เราต้องการช่วยเหลือ ใช่ไหมคะ กิจกรรมหรืองานที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุที่ให้ประโยชน์กับสังคม ผู้สูงอายุถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุมากแล้ว แต่พี่น้องอย่าลืมว่าอายุตัวเลขที่มากขึ้น มาพร้อมกับประสบการณ์ที่มากขึ้น เด็กอายุ 14 จะไม่สามารถมีประสบการณ์เท่ากับคนอายุ 40 ได้ คนอายุ 40 จะไม่สามารถเรียนรู้หรือเข้าใจ ประสบการณ์หรืองานต่างๆ ที่คนอายุ 70 ผ่านมาได้ เขาเป็นบุคคลที่สำคัญ ใช่ไหมคะ เรารักถนอมและดูแลซึ่งกันและกัน ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้ว ทำไมเมื่อกี้เราบอกว่าคริสตจักรของเราชื่ออะไรนะคะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะ <laughs> Valley Outreach Church นะคะ ทีนี้ทำไมถึงมีชื่อนี้โผล่มาได้ Green Valley Community คืออะไร Green Valley Community คืออะไร หลายคนอาจจะมีคำถามตกลงฉันมาโบสถ์ไหนหรอ ใช่ไหมคะ พี่น้องมาถูกโบสถ์แล้วค่ะ Valley Outreach Church Green Valley Community เป็นโครงการ ที่อยู่ภายใต้ Valley Outreach Church เป็นโครงการที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อ support โครงการ 4 โครงการที่เปิ้ลได้ แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราไม่มีสถานที่แห่งนี้ เราไม่สามารถที่จะ provide หรือจัดหาสถานที่ที่จะทำสิ่งต่างๆ ที่เปิ้ลได้เอ่ยมา 4 โครงการข้างต้นนี้ได้เลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีใช่ไหมคะ เราชื่อโบสถ์แวนายไทย Outreach แวนายเราอยู่ในพื้นที่ที่ต้องเช่าเขามาเป็นเวลา10 ปี เราไม่มีพื้นที่ที่จะเป็นของตัวเอง แม้แต่เราจะเรียนเรายังถูกเขาไล่ออกมา ใช่ไหมคะ เพราะเขาต้องการใช้พื้นที่ เราไม่มีโอกาสที่เราจะเป็นคนที่จะ ทำก่อน ถ้าเมื่อเขาต้องการเวลาเมื่อไหร่ เราจำเป็นต้องถอยออกมา เราไม่เคยมีคริสต์มาสตรงกับวันที่เราต้องการ เพราะเราต้องดูว่าเขาต้องการวันไหนก่อน ใช่ไหมคะ สถานที่นี้เกิดขึ้น ขอบคุณพระเจ้า เราตั้งชื่อว่า Green Valley Green Valley Community ใช่ไหมคะ โดยมีวัตถุประสงค์ นะคะคริสตจักร Valley Outreach Church เนี่ยได้ซื้อพื้นที่นี้ในราคา 50 ในพื้นที่ 50 เอเคอร์ เพื่อใช้สถานที่นี้ในการดำเนินงานตามโครงการที่ได้วางไว้ ซึ่งขณะนี้ได้เปิดบริการให้กับผู้สนใจที่ต้องการเข้ามาใช้บริการ
Why it's on
วันนี้เราเริ่มต้นจุดเริ่มต้น เราเข้ามาที่นี่ครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปีนี้นับจากนั้น3 เดือนเป็นเวลาแค่ แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำเรามาดูด้วยกันว่าก่อนจะมีวันนี้ มันเป็นยังไงมาก่อน จากโครงการภาพแรกที่เราเข้ามา เห็นภาพใช่ไหมคะ ภาพแรกที่เราเข้ามาพื้นที่แห้งแล้งมีแต่ใบไม้ นะคะไม่มี
Yeah,
พื้นที่ด้านหน้าคือด้านหน้าด้านนี้นะคะ ก่อนที่พี่น้องจะเห็นเป็นสีเขียวเนี่ย มันเป็นสภาพ
He was holding it.
ห้องเด็กประถม
Yeah.
ของ